ซุปเปอร์มาร์คเตรียมรีเทิร์น ยอดแชมป์โลกชาวสเปนนะครับจากกองทัพโบโลญญาอย่างมาร์ค มาเกซออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าการเตรียมความพร้อมหรือว่าการฟื้นฟูร่างกายของเจ้าตัวนั้น ที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก มันใกล้จะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มดเหล็ก มาร์ค มาเกซออกมาเปิดเผยนะครับว่ากำลังฟื้นฟูร่างกายของตัวเองนะครับให้กลับมาขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับและตอนนี้ความคืบหน้านั้นมันก็ไปถึง เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและก็ใกล้ที่จะได้กลับมาลงสนามแล้วโดยกำหนดการในการฟื้นฟูร่างกายและเร่งฟิตร่างกายของตัวเองนั้นเดิมทีนะครับก็วางเอาไว้ใน สาม เดือนและมันก็เป็นข่าวดีมากๆเลยครับสำหรับแฟนคลับของมาร์ค มาเกซที่เรานั้นอาจจะได้เห็นมาร์คออกมาขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่จริงแฟนคลับนั้นก็น่าจะได้เห็นแล้วครับจากอีเวนท์ที่มาร์คนั้นได้ไปออกของเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็เป็นอีเวนท์ที่ทางดูคาตินั้นออกมาเปิดตัวรถแข่งลายของมาร์ค มาเกซนะครับที่ใช้ลงทำการแข่งขันในรายการ MotoGP กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับมาร์ค มาเกซนั้นก็ได้ออกมาเผยนะครับว่าตอนนี้ร่างกายของมาร์คนั้นกำลังฟื้นตัวครับจากอาการบาดเจ็บและกำลังฟื้นฟูร่างกายของตัวเองให้กลับมาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเท่าที่จะเป็นไปได้ครับและนอกจากความโชคร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับเพราะว่าการฟื้นฟูของมาร์ค มาเกซนั้นอาจจะใช้เวลาไม่นานมากครับเพราะมาร์คเองนั้นก็เริ่มทำการฟื้นฟูร่างกายของตัวเองนะครับหลังจากที่รายการ MotoGP ปิดฤดูกาลไปเพียงไม่นานมาร์ค มาเกซก็เริ่มเร่งความฟิตของตัวเองและทำการฟื้นฟูร่างกายของตัวเองในทันทีครับและนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาเกซก็ยังได้ออกให้ความเห็นนะครับเขาบอกไว้ว่าการฟื้นฟูร่างกายของผมนั้นเป็นไปด้วยดีครับผมเริ่มทำมันหลังจากที่รายการ MotoGP ปิดฤดูกาลไปเพียงไม่นานครับทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีครับและมันออกมาถึง เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอาการมันออกมาดีมากๆครับการฟื้นฟูร่างกายของผมนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีครับรวมถึงจากการที่ผมไปออกอีเวนต์ทุกคนนั้นก็น่าจะได้เห็นแล้วครับว่าผมสามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้แล้วและมันก็คือสัญญาณที่ดีอีกหนึ่งอย่างครับผมใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายตัวเองถึงสามเดือนครับและมันกำลังจะครบกำหนดพอดีแพทย์ประจำตัวของผมบอกเอาไว้นะครับว่าในสามเดือนนี้กระดูกของผมจะเชื่อมกันแบบสนิทดีครับ และในสัปดาห์หน้าทุกคนนั้นอาจจะได้เห็นผมสัมผัสคันเร่งหรือว่าเปิดคันเร่งรถมอเตอร์ไซค์มากกว่าเดิมครับมาร์ค มาเกซนั้นก็หมายถึงว่านอกจากการที่จะไปออกอีเวนต์อาจจะมีการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาร์ค มาเกซอาจจะมาลงสนามกับรถวิบากมากขึ้นในการซ้อมนะครับและนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับสำหรับแฟนคลับของมาร์คที่จะได้เห็นมาร์คนั้นมาลงขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มากขึ้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีและเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทุกคนนั้นอาจจะได้เห็นมาร์ค มาเกซลงทำการทดสอบกับ จี พี ยี่สิบหก ที่จะใช้กับการแข่งขันในฤดูกาล สองพั พันยี่สิบหก ยังไงก็ตามนะครับแอดมินก็ขอให้มาร์ค มาร์เกซนั้นกลับมาสมบูรณ์และแข็งแรงโดยไวครับและก็ขอให้กำลังใจมาร์ค มาร์เกซนะครับในการฟื้นฟูร่างกายของตัวเองอีกต่อไปครับจนกว่าร่างกายนั้นจะกลับมาหายดีครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ